โย่ สวัสดีครับ สำหรับเมนูเย็นวันนี้เราเสนอ เมนูอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ ป่นปลาทูนะครับ เราเตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อม ต้มปลาแดกใส่ปลาทูแล้วต้มปลาทูก็ต้มแล้ว2ตัวนะครับ ว่าที่ไปเอาผักกูดมาผัดบ่ได้นะครับก็ได้ผัก ให้นะครับนี่ เมนูเพื่อสุขภาพลวกเรียบร้อยนะครับ ผมก็มีบักถั่วเละนะครับ มีปี นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะตำ พริกแล้วก็มะเขือนะครับ พ่อครัวตัวดำสูตรพ่อครัวตัวดำที่มักใส่มะเขือเวลาป่นเพราะว่ามันจะสีนัวนะครับมันสิอร่อย ดีกว่าเฮาตำเลย ดีกว่าเฮาไอ้ใส่แต่ปลาทูนะครับ ตำพอให้มันเป็นแบบว่า เหมือนซุปนะครับ เหมือนซุปตำละเอียดนะครับอะไรบ่ละเอียดละเอียดอะไรนะครับตำพอมันเป็น นะครับปั๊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 บ พื้นอ่ะ เมนูอ่ะคนอื่นอาจจะมองว่ามันเป็นซุปนะครับ ตัว พวกแต่ละเอินว่าป่นนะครับ ป่นแบบเป็นแข็งนะครับ ป่นแบบแข็งๆใส่2ตัวเลย ปลาทูตัวใหญ่ๆ2ตัวนะครับ เมนูเพื่อสุขภาพ บ่รู้ว่า เพื่อนๆสิรู้สึกคือกันบ่แต่สมัยเป็นเด็กน้อยเราบ่ค่อยอยากกินผักกันบ่ครับยามเรา พ่อแม่หากับข้าวกับน้ำให้กินเราจะบ่ค่อยกินผักนะครับ บัดเฒ่ามาบัดอยากกินแต่ผักนะครับ มันเป็นนำวัย บ่รู้ว่า เพื่อนๆเป็นคือกันบ่นะครับ ปลาทู2ตัวตัวใหญ่ๆ เมนูวันนี้ ผมปลาทู ไอ้ คุณเธอของ ผมนี่เรามาป่นแห้งนะครับป่นแข็ง ทำไมก็จะแม่นซุปหมดนะครับแต่ว่าเราเอิ้น ผมเอิ้นว่าป่น เราบ่มักป่นแบบมีน้ำเราว่ามันบ่ได้กิน ปลานะครับ มันได้กินแต่น้ำปลาแดกว่าซั่นเราว่า คุณเธอก็เลยอยากกินแต่ป่นแบบนี้ ตำตำตำโคเลโคเลเข้าไป สูตรของเราทำอะไรก็ได้เพราะว่าเราเป็นเจ้าของสูตร ปึ๊บนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มไปนิดนึงเพื่อให้มันนัวนะครับ เราใส่น้ำปลาร้าจากกาฬสินธุ์นะครับ ตามด้วยผงชูรส ผงนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็พริกผงบ้างเล็กน้อย ใส่เยอะก็เผ็ดเยอะ ใส่น้อยก็เผ็ดน้อยนะครับ ไอ้พ่อครัวตัวดำนี่มะนาวไหมเนาะ มะนาว คุณเธอแล้วหมักป่นแล้วก็ใส่มะนาวด้วยระวานะครับ สูตรเพิ่นๆ มักมะนาวนะครับ แล้วก็ใส่หอม
ไม่ใส่น้อยจังมะนาว
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร หอมเรามี หอมก็ปลูกเองนะครับ เป็นหอม หอมใบเลื่อย หอมเปรย์ บ้านเราเรียกว่าหอมเปรย์นะครับ ปรึบปรึบปรึบ ใส่ลงไป ใส่น้ำปลานิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเวลาต้มปลาแดก พ่อครัวตัวดำจะต้มแบบไม่ใส่ปลาแดกเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่เค็มนะครับ โอ้ เต็มครกเลยนะครับ มันจะกลายเป็นป่นหรือจะกลายเป็นซุป เดี๋ยวให้พ่อครัวตัวดำชิมก่อนนะครับ
ทำให้ถูกสุขลักษณะหน่อย
ฮะ ฮะ เหมือนกัน
ใช้ช้อนน่ะ
อร่อยมาก อร่อยครับ อร่อย เผ็ดกำลังพอดี เดี๋ยวตักให้ดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับ